สวัสดีครับแฟนคลับ Zyo Books ท่านนะครับ เขาสัมภาษณ์เซียนนักเทรดเป็นร้อยคนนะครับ เพื่อขอคำแนะนำสำหรับมือใหม่ นี่คือ 5 เรื่องที่เซียนบอกตรงกันนะครับ ผมได้ไอเดียมาจากบทความฝรั่งนะครับ เดี๋ยวให้ลิงก์คลิปแล้วกันน่าสนใจนะครับ บทความชื่อว่า Want to become a successful trader Take these tips from Market Wizard นะครับ ถ้าคนอยากเป็นนักเทรดสำเร็จนะครับ ลองใช้เคล็ดลับเหล่านี้จาก Market Wizard นะครับ โอ้ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากนะครับ คนนั้นที่เป็นคนสัมภาษณ์ก็คือแจ็คชเวเกอร์ครับนะแจ็คชเวเกอร์ก็เป็นคนสัมภาษณ์ ลงในหนังสือเขาเองครับ ที่เป็นซีรีส์ Market Wizard นะครับ ซึ่งดีมากนะครับ มันเป็นหนังสือที่สัมภาษณ์ว่าคนที่เขาสำเร็จในการเทรดอย่างสูงนั่นนะเป็น the best น่ะทำเงินอย่างมหาศาลน่ะเขาทำยังไงกัน เขาใช้หลักการอะไร ซึ่งแต่ละเล่มนะครับ แต่ละคนนั้นพิสดารนะครับ พิสดารมาก มันเป็นสิ่งที่เข้าใจยากมากครับ เข้าใจยากในเคล็ดลับเขา ส่วนใหญ่แล้วมักจะไม่มี pattern ที่ชัดเจนนะ มันเป็นเหมือนกับการใช้สัญชาตญาณมากกว่านะครับ เดี๋ยวล่าสุดผมซื้อที่ชื่อว่า The New Market Wizard มานะครับ เดี๋ยวจะพยายามหาไอเดียมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันว่าเป็นยังไงนะ ในบทความนี้เขาก็มี5เคล็ดลับนะครับ ที่มันเป็นคำแนะนำนะสำหรับมือใหม่นะ ถ้าคุณอยากจะเป็นนักเทรดสำเร็จนะครับ 1เขาบอกว่านะ ถ้าคุณอยากจะเป็นนักเทรดสำเร็จนะครับ ต้องอ่านนะครับ อ่านให้เยอะฮะ อ่านให้เยอะ โดยที่เขาไม่แนะนำหนังสือเล่มไหนเป็นพิเศษนะครับ แต่ให้คุณอ่านหนังสือต่างๆนะครับ ที่คุณเจอนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นหนังสือเทรดครับ คุณสามารถเข้าไปห้องสมุดก็ได้ เข้าเว็บไซต์ก็ได้นะครับ ร้านหนังสือก็ได้นะ ไม่ว่าคุณทำอะไรก็ตามครับ เพียงแค่หยิบสิ่งต่างขึ้นมาครับ มองสิ่งต่าง ดูสิ่งที่พวกเขากำลังพูด เมื่อคุณรู้ว่าตัวเองกำลังโฟกัสอะไรเนี่ย สนใจอะไรพิเศษ ให้หา detail เพิ่มเติมครับ อันนี้ผมอธิบายอีกครั้งนึงแล้วกันให้เป็นภาพชัดๆ ตรงนี้น่าจะเป็นคำแนะนำของจิมโรเจอร์นะ เขาบอกให้เราเนี่ยหาครับ หาว่าตัวเองสนใจอะไร มากที่สุดกันแน่ครับนะ เราสนใจอะไรมากที่สุดกันแน่ ยกอย่างเช่น คุณสังเกตตัวเองนะ ฉันชอบเข้าเว็บไซต์เกี่ยวกับรถยนต์เว้ย ฉันชอบ พอไปร้านหนังสือฉันก็หยิบหนังสือรถยนต์มาอ่าน พอไปห้องสมุดฉันก็หยิบนิตยสารรถยนต์มาอ่านแบบเนี้ยชัดเจนแล้วว่าคุณเป็นคนสนใจรถยนต์เว้ย คุณมี passion กับรถยนต์นั่นแหละครับ เอาตรงนี้แหละ เป็นจุดหลักก่อน เป็นจุดเริ่มต้นวันนี้เนี่ยเรื่องนี้แหละ ฉันมี passion ไว้ฉันหลงใหลไว้ ให้เรา ศึกษาเรื่องนี้จริงจังครับ ศึกษาเรื่องรถจริงจัง นี่เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นความได้เปรียบนะ โดยที่ คุณ ทิมโรเจอร์ว่า ถ้าคุณศึกษาเรื่องรถจริงจังนะ คุณจะรู้ว่ารถโมเดลไหนจะออกเมื่อไหร่ และรถ ยี่ห้อไหน รถโมเดลไหนที่ขายดีที่สุด คุณจะรู้ต่อว่าเอ๊ะ part ชิ้นส่วนไหนที่มันจำเป็นต้องใช้มากสุด แล้วใครผลิตเนี่ยมันจะมีการลงลึกไปเลยครับทำให้คุณเห็นว่าเนี่ย เอ๊ะ ชิ้นส่วนนี่นะ บริษัทในตลาดหุ้นมันมีเว้ย คุณเห็นโอกาสก่อนครับ ทำให้คุณซื้อหุ้น ในราคาที่ดีที่สุด ก่อนที่มันจะวิ่งขึ้นครับ นี่คือเรียกว่าความได้เปรียบนะ ประเด็นความได้เปรียบนี้ผมแนะนำนะครับอีบุ๊กผมนะชื่อว่า Edge นะครับมันนี้ไม่ใช่นะครับ Edge ความได้เปรียบทางการเทรดสำหรับมือใหม่นะครับ นี่ก็เป็น ผมจะไกด์ไอเดียนะผมจะพยายามให้แรงบันดาลใจคุณเกี่ยวกับ การเห็นความสำคัญของการมี Edge หรือความได้เปรียบนะครับ นี่เป็นสิ่งที่มือใหม่ จะไม่ต้องมีนะ ถ้าคุณอยากจะเป็นคนส่วนน้อยครับที่รอด แล้วก็รวยแล้วก็มีความสุขกับการเทรดนะครับ จะไม่ต้องมีนะฮะ ส่วนเล่มนี้อะไรนะครับผมนะฮะ เล่มนี้เป็นสิ่งที่ผมว่ามือใหม่ต้องอ่านเช่นกันนะเพราะว่า จำนวนมากครับอย่างบอกไปคือถ้าคุณตามมาบ่อยว่า 40% เนี่ยล้มเลิกไปภายใน1เดือน 80% หายไปภายใน2ปีเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะเอาชนะการขาดทุนได้ครับ ความจริงแล้วการขาดทุนนั้น เป็นสิ่งที่เราเอาชนะไม่ได้ครับ แต่ต้องทำความเข้าใจครับ เล่มนี้จะบอกคุณครับว่าการขาดทุน มีประโยชน์ตรงไหน คุณจะ ก้าวข้ามแล้วก็ใช้ประโยชน์จากมันได้ยังไงครับ ถ้าคุณอ่านแบบนี้นะ คุณจะมี mindset ที่แตกต่างจากนักเทรดทั่วไปทันทีครับ อย่างน้อยผมมั่นใจว่า ภายใน 1 เดือนเนี่ย คุณจะไม่ใช่ 40% ที่ล้มเลิกไป ภายใน 2 ปี คุณจะไม่ใช่ 80% ที่ล้มเลิกไปครับ คุณจะแกร่งขึ้น เราได้นานขึ้นนะครับ มีขายที่เมมาร์เก็ตนะครับ เล่มนี้ก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะ ลด 20% ครับ จนถึง 23 ตุลานะ 23 ตุลาเนี้ยเท่านั้นครับ 20% เนาะ กลับมานะฮะ กลับมาที่ข้อแนะนำข้อที่ 2 ครับ นอกจากนี้ฮะ เขาแนะนำให้นักเทรดนั้นเริ่มคิดเกี่ยวกับแนวคิด เกี่ยวกับ mindset นะ โดยพิจารณา จากสิ่งที่เขาได้อ่านครับ แล้วก็วิธีที่พวกเขาสามารถนำไปใช้ตลาดได้ครับก็ต่อเนื่องจากเข้าใจแล้วคือว่า เมื่อคุณอ่านหนังสือเกี่ยวกับรถยนต์แล้ว คุณพยายามหาซิว่า เอ๊ะ ข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์อันไหนบ้างที่คุณสามารถเอาไป relate กับบริษัท ในตลาดหุ้นได้บ้าง เพื่อที่จะอะไรครับ คุณจะ เห็นอะไรที่มันก่อนคนอื่น เห็นโอกาสก่อนชาวบ้านนั่นเองฮะ ต่อมาข้อ 3 ครับ นอกนั้นเขาแนะนำให้นักเทรดนั้น พัฒนาแนวคิดเหล่านั้น ให้เป็นวิธีบางประการวิธีบางประเภทนะครับ ที่พวกเขาสามารถกำหนดกฎเกณฑ์แล้วก็ จัดทำ แผนการจัดการความเสี่ยงนะครับ คือ พัฒนาแนวคิด เกี่ยวกับการ ให้เรานั้น มองเห็นความเสี่ยงก่อนครับ แล้วก็จัดการความเสี่ยงได้ดีมากขึ้นนะครับ คือ ในการเทรดนั้น ความเสี่ยงนั้น เป็นสิ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้นะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะมองเห็นโอกาสก่อนชาวบ้านแต่ว่า มันก็ใช่ว่า คุณจะแม่นนะ ความเสี่ยงมันก็มีแฝงมาตลอด ดังนั้นเนี่ย การที่คุณ มีการตั้งกฎเกณฑ์ขึ้นมาว่าแบบเนี้ยฉันคิดผิดแล้วเว้ย ฉันคิดว่ามันใช่แต่ไม่ใช่เว้ย ถ้าไม่ใช่จุดไหนที่ พิสูจน์ว่าคุณคิดผิดนั่นแหละครับ เป็นแนวคิดเกี่ยวกับการจัดการความเสี่ยงครับ ต้องมีนะครับ ต้องมี คือการที่คุณบอกว่าฉันเป็นคนวงในอุตสาหกรรมว่าฉันรู้โน่นรู้เนี่ย โอเคละผมตีว่า 80% เนี่ยคุณมีโอกาสชนะ แต่ว่า มันก็มี 20% นะ ที่คุณมีโอกาสแพ้ซึ่งนะครับ ไอ้ความที่คุณเป็นคนวงในคุณมั่นใจคุณรู้ลึกรู้จริงเนี่ย ปัญหาหนึ่งนะที่เจอชัดเจนคือ คุณจะ over confident นะ คุณจะมีคำหนึ่งที่โผล่มาคือ ฉันจะต้องขายบ้านขายรถมาซื้อคำนี้เสี่ยงที่หายนะครับบอกเลยเสี่ยงมากนะครับสำหรับมือใหม่ สำหรับนักเทรดทุกคนแหละผมว่านะแม้ว่าคุณจะเป็นเซียนก็ตามนะเพราะว่าถ้าคุณอ่านงานประเภท Market Wizard นะครับ ไอ้ความมั่นใจเกินเหตุนี่แหละมันทำให้ คนที่ได้กำไรมหาศาลนั้นโอ้โห ขาดทุนยับเยินอะ พอเกือบพังในเวลาไม่กี่วันฮะ บางคนเนี่ยถูกเรียกว่าเป็นครูบาอาจารย์เลยนะ วันสองวันเนี่ยนะเจ๊งหมดตัวนะครับ นี่เป็นเรื่องจริงครับดังนั้นเนี่ย จำเป็นครับที่คุณจะต้องมีการบริหารความเสี่ยง มาร่วมด้วยครับแม้ว่า คุณจะมั่นใจมากแค่ไหนก็ตามครับจำเป็นฮะ ใครก็ตามที่ไม่บริหารความเสี่ยงนะ โอกาสที่จะขาดทุนยับเยินนะฮะ โอกาสจะหมดตัวไว ภายในเวลาสั้นมีสูงมากครับ แม้ว่าคุณจะ เป็นคนที่เคยชนะมาครั้งใหญ่ มาก่อนก็ตาม ต่อมาครับข้อ 4 เขาแนะนำให้ นักเทรดนั้น ฝึกการเทรดแบบ demo ครับนะฮะ เทรด demo เพื่อทดสอบวิธีการของคุณครับว่า มีความได้เปรียบนะครับที่จำเป็นต่อการประสบความสำเร็จหรือไม่ครับนะ เทรด demo ด้วยครับว่าเอ๊ะ ลักษณะจุดเข้าแบบเนี้ย คุณได้กำไรไหม ได้กำไรดีไหม ทำซ้ำทำซ้ำทำซ้ำเพื่อจะ ตรวจสอบให้มันชัดขึ้นนะครับคุณต้องมี เรียกว่าตัวแปรมีจำนวนครั้งที่มันมากพอเรียกคุณมั่นใจว่าเนี่ย มัน work จริงไป เทรด demo นะครับไม่ต้องเสียเงินนะ จากนั้นนะครับ เมื่อเทรด demo นะ มั่นใจแล้วว่าได้เปรียบค่อยเข้าตลาดครับ เทรดด้วยเงินจริงครับแต่ให้เริ่มต้นด้วยเงินเล็กน้อยก่อนนะ ย้ำนะครับว่า เทรดด้วยเงินเล็กน้อยก่อน เพราะอะไรครับเพราะว่า ตอนนี้คุณเทรด demo นะฮะ คุณไม่มีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องกับหนึ่งสองคืออะไรครับ เวลาเปลี่ยนนะครับ สถานการณ์ก็เปลี่ยนนะครับ ทุกการเทรด มันคือ ตัวแปรใหม่ครับมันจะมีเหตุปัจจัยใหม่เข้ามามีผลกระทบเสมอ ดังนั้นเนี่ย คุณจำเป็นนะครับที่จะต้อง เริ่มต้นด้วยเงินน้อยๆครับ ยิ่งมือใหม่นะครับ ตอนเทรด demo นั้น คุณยังไม่ได้เจอการขาดทุนนะ คุณไม่เจอปัญหาทางอารมณ์ เทรด demo คุณไม่มีเรื่องนี้ครับ ถ้าคุณลงเงินจริงนะคุณจะเจอปัญหาทางอารมณ์ตรงนี้แหละครับ คุณจะมีการตอบสนองที่ ผิดปกติ ที่ไม่ถูกต้อง ตามภาษาความเป็นจิตดั้งเดิมคุณ ตามภาษามือใหม่คุณ คุณจะตอบสนองผิดแน่นอนครับ ยิ่งคุณมาด้วยความอหังการนะ ฉันรู้ลึกรู้จริง ฉันมีเอ็ดฉันมีความได้เปรียบเนี่ย แต่ว่าตลาดหุ้นนั้น มันยังใหม่สำหรับคุณครับดังนั้นเนี่ยเริ่มต้นนะ ใช้เงินก้อนน้อยก่อน ใช้เงินก้อนน้อยก่อน เพื่อตรวจสอบว่าพอเจออะไรก็ตามที่มัน ผิดความต้องการคุณ ราคาวิ่งสวนทางคุณ คุณขาดทุน คุณจะตอบสนองยังไง เงินน้อยช่วยคุณเรียนรู้เรื่องการตอบสนองตลาดได้ครับ แล้วถ้าคุณใช้เงินน้อย เจอการขาดทุนแล้วคุณเอาตัวรอดได้นั้น นั่นแหละครับ ค่อยๆเพิ่มเงินขึ้นไปเลยครับ เมื่อนั้นคุณจะสำเร็จได้ไวมากครับ เร็วมากครับ เพราะว่า 1 คุณมีความได้เปรียบครับ 2 คุณเข้าใจเกมแล้ว คุณปรับตัวให้แล้ว เมื่อนั้นนะครับ ผมว่านะ ไม่เกิน 4 ปีครับ คุณไปโรดไปรุ่งแน่นอนครับ ก็เป็นไอเดียในการคิดต่อนะครับ เจอกันใหม่วันหน้าเนาะสวัสดีครับ